ผู้หญิงคนหนึ่งกลับมาถึงบ้านและรู้สึกมีความสุขอย่างมากแต่เมื่อเธอเห็นเศษขี้เลื่อยบนพื้นเธอก็ล้มลงสิ้นใจ
เฮ้ย
อืม
สิ้นใจเลยเหรอ
สิ้นใจเลย
ตายเลยเหรอ
สิ้นใจเลยลอยลอยขาดเลย
ร้อยเลย
อืม ที่เลื่อยนั้นมาจากบ้านเขาใช่หรือไม่
อ่าใช่ครับ
เฮ้ย
บ้านเขาไฟไหม้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
มันมีคน ทำลายสิ่งที่เขารักมากๆตอนที่เขาเดินเข้ามาในบ้านแล้วมันถูกทำลาย ขี้เลื่อยมันก็เลยหล่นลงมาเขาเห็นว่าเฮ้ยมันถูกทำลายเขาเลยเสียใจมากๆใช่หรือไม่
เขาพอยหลักอะมันไม่ใช่ว่า ของถูกทำลาย
แต่สิ่งนี้มันคือของรักของเขาใช่ไหม
ของลับ ของลับ เรียกกันแล้ว
เขาล้มลงไปเองใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เหม็นขี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
เหม็น
ขี้ไปเรื่อยเหรอ
อันนั้นมันขี้เรื่อยๆโอ๊ย
ใช่ครับ
คะแนนเอาคะแนนหน่อยดิเอาคะแนนหน่อยดิ
ไง
มีบุคคลที่สามใช่ไหม
มีบุคคล
บุคคลที่สอง
ที่สองเป็นคนเลื่อยนั่นแหละ
เป็นคนเลือก
เป็นคนเลื่อยเป็นคนเลื่อยโต๊ะตัวนี้
คนที่เลื่อยโต๊ะตัวนั้นมีบทบาทสำคัญกับเธอใช่ไหม
มีแค่เนี้ยครับ
มีแค่
โต๊ะมีความสำคัญกับเธอไอ้โหดจังวะ
เอ้า ทำไมเร็วจังอะ
เออเร็วจังอะยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย